เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งนะครับ กล้าไม้ที่เรา <coughs> กาไว้กล้ายางนานะครับ เกิดแล้วไปหุ้ยพี่น้อง ออกมาแล้วออกมาแล้วสอดมาแล้วสอดมาแล้วนี่ สอดแล้ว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 นี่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  อุ้ย สอดหมดสุดต้นเลย สอดหมดสุดต้นเลยครับนั่นพูดแม่นหมดแม่นหมดเลยโอ้ประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จครับ โอ้โห หนึ่งพันต้นยางนาประสบความสำเร็จ สุดยอดสุดยอด ปวดเว้ย เอา ถ้าเบิ่งต่อไปเด้อพี่น้องเด้อนี่ละปลูกป่า ปลูกเพื่ออนาคตอุ้ยนี่เสียบใส่สองต้นก็เกิดสองต้นโอ้ย สุดยอดวะ แล้วงอกแล้ว สามตาเลยครับ แถมมาอีกตาหนึ่ง <coughs> สั่งซื้อท่อนพันธุ์จากออนไลน์นะครับ เพิ่นบอกว่า อ่ามีมีตาอยู่สองตาเนาะแต่อันนี้เพิ่นแถมมาให้เป็นสามตา นี่นี่นี่ครับกำลังปรุงขึ้นมา มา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 เร็วเร็วเร็ว เร็วแลน พี่พี่พี่ หัวอาหารนี่มันบ่เนี่ย มามาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว มามามา มา นี่กินหยังวะล่ะ ฮะ นี่เร็ว มามาเร็วเร็วเร็ว มาเร็ว ยังอยู่ใส่ โอ้ย อืม อืม เขาจะฉีดเมื่อไรล่ะวัคซีนน่ะ เออปีหน้าจะได้ฉีดอยู่ติ เดือนใช้แม่นบ่มี เอาเหนียวพอแล้ว สุดยอดครับพี่น้อง นี่ นี่ก็ขยายออกมาหมดเลยครับ นี่ก็แมนเลย <coughs> นี่ก็แบบขยายมากันต้นนี้ นี่ เครื่องปีมันหมดใหญ่เลย ออกแล้ว ออกปีแล้ว นี่ครับ ครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นกล้วยที่ผมขยายนะครับ ออกมาจากไอ้ต้นเดียวได้พี่น้อง ได้ได้นอมาไปซื้อนอมาจากร้าน รู้สึกสิเป็นกล้วยน้ำว้าปากช่องห้าสิบนะครับ แต่มาปลูกอะมันอาจจะเหลือเป็นปากช่องยี่สิบกว่า <laughs> เพราะว่ามันหวีมันบ่ได้ใหญ่นะครับ หวีมันบ่ได้ใหญ่แล้วก็ต้นมันบ่ได้ใหญ่คือจังเห็นเฮาเห็นในรูปเนาะ เพราะว่าหนึ่งเฮาบ่ได้บำรุงรักษาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหรือว่าเบิ่งแยงดีคือจังอยู่ฟาร์มเกษตรเขาเจ้าครับ เอาแบบธรรมชาติเบิ่งแยงนี่ครับ ผมก็ปลูก อ่า อยู่คูคันแท้ครับ อืม คูคันแท้เนี่ยครับ ปลูกไป ปลูกไป พอแต่มันแตกหน่อขึ้นมาหลาย เราก็ไปสับออกครับ <coughs> แบ่งมานะครับ แบ่งหน่อมันขยายออกไป นี่ ได้ ได้ ได้หลายก่อแล้วนะครับพี่น้อง นี่แหละ การปลูกกล้วยนะครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
อ่าตกมาแห้ง
It sound right, boy.
Sound right, boy. Sound right, boy. It sound right, boy. Sound. Sound. It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.
It sound right, boy.
Sound. Sound. It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.
It sound right, boy.